สำหรับคู่แรกเป็นการชกระหว่างเรื่องโสพรโคตรมวยกัมพูชากับจอมปราบมวยกัมพูชานะครับกงจักรปอเปาอินสำหรับกงจักรปอเปาอินนะครับนักชกจากอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองปัจจุบันอยู่ในวัยสามสิบห้าปีเขาชกที่ประเทศกัมพูชามาแล้วมากมายหลายครั้งถึงแม้ว่าจะอายุมากแล้วแต่กงจักรก็สามารถเอาชนะน็อกมวยกัมพูชาเนี่ยเห็นไหมโดนเข่า เอาชนะน็อกยอดมวยกัมพูชามาแล้วมากมายหลายคนกงจักรเป็นมวยที่ออกอาวุธได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกนี่คือแก้วรุมจองก็แพ้คะแนนกงจักรมาแบบขาดลอยนะเนี่ยโดนนับด้วยนะ ถึงแม้ว่าในการชกครั้งนั้นเขาจะเป็นรองยอดมวยกัมพูชานะครับในสายตาของคนกัมพูชา ต่อมากงจักรยังสามารถเอาชนะดาวรุ่งกัมพูชาและยอดมวยกัมพูชาหลายคน ดูสิครับถึงแม้ว่าอายุสามสิบห้าปีแล้วแต่ฝีไม้ลายมือยังใช้ได้เลยทีเดียวนี่คือไทยลิทรีผู้ที่เดินทางไปชกกับไซโยกที่ประเทศไทยนะครับท่านเขาโดนกงจักรเตะน็อกมาก่อนหน้านั้นแล้วมาดูสิครับคู่ชกกงจักรโอ้พระเจ้าเอาเชื่อว่าหลายท่านหลายคนคงรู้จักนะครับเรื่องโสพรโคตรมวยกัมพูชาก็มีชาวกัมพูชาได้นำเขาไปเปรียบเทียบกับไซโยกพุ่มพันม่วงนะครับว่าทั้งคู่ควรจะได้ชกกันในรายการไทยไฟท์และถ้าทั้งคู่ได้ชกกันจริงนะครับรับรองว่าไม่ใช่งานง่ายๆสำหรับไซโยกแน่นอนเพราะว่าเรืองโสพรเป็นนักชกที่มีพลังกำปั้นหนักหน่วงรุนแรงเขาสามารถเอาชนะน็อกมวยไทยมาแล้วมากมายหลายคนนะครับและนอกจากนั้นอาวุธที่สำคัญที่สุดของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือการตีศอกนะครับดูสิครับศอกของเรืองนั่นนะเห็นไหมเนี่ยมวยไทยโดนจับแพ้ ที เค โอ นะครับท่าน สำหรับการชกของกงจักรปอเปาอินกับเรืองโสพรเกิดขึ้นเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่พนมเปญกัมพูเชียท้าวกาดำภาคเป็นภาษาอีสาน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้วันลอยกระทงนะเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เอามาแล่ยกแหลกเลยมันถอโอ้โห เรื่องโสพรนั่นตัวเนี่ย แองเกิลสีเขียวนะครับนักชกชาวเขมรนะ สำหรับมวยไทยก็อยู่มุมน้ำเงินนะครับเนาะเนี่ยกางเกงสีดำเหมือนกันแถบข้างสีม่วงอันตัว เอาว่าแต่ในเรื่องนี่โอ้โหหมัดหนักเหลือเกินนะครับ แต่ว่าว่าท่านได้ต่อยอยู่ เอาว่าจังไหนแหละคือจดจดจองจองเอาพ่วนนะวื้อมัดไปแต่ละบาทโอ้โห สันถือกระตายแล้วพี่น้อง เอามวยไทยเตะไส้บ่ถือคือกัน เอาก็เรียกว่าจอมมารยานะครับนะสำหรับเรืองโสพรเอานั่นเห็นว่าตีเขาหน้าท้องนั่นนะ เอาชนะฟาวมวยไทยมาแล้วหลายคนนะเอาว่าจังไดเออเอาโอ้ยกรรมการนะ เป็นโค้มนักมวยนะ อันนี้ก็เป็นยกแรกนะเอาเรื่องต้อยไส้เขากกหู เอา วัยสามสิบห้าปีนะครับมวยไทยนะ อ่ากงจักเนี่ยสำหรับเรื่องนี่ก็สามสิบปี พวดนะเห็นว่าตีไส้ไปบ่ถือเอาเตะเขาหน้าท้องกันตัวเอาเลี้ยงจ้วงเดี๋ยวมาไส้อ้าวไม่ได้นะประมาทบ่ได้ด้วยนะ สิไปจดจดจ้องจ้องบ่ค่อยออกอาวุธนี่เว้ย ถึงมันเลี้ยงก้อนนั่นแหละเอาว่าจังไรล่ะเลี้ยงโสพรขยับเข้าหาอ้าวกงจักก็ ก็ตั้งการ์ดอย่างรัดกุมนะครับเอาเรียงเตะซ้ายเข้าดุกซ่วงเอาโอ้พ่วนนะเห็นไหม เอาเตะตอนล้มไม่เป็นไรนะครับนะลื่นล้มแล้วก็ เตะสวนขึ้นไป เอาแต่ต้องระวังนะครับต่อยกับเรืองเนี่ยเพราะว่าเรืองนี่ชอบเอาฟาว ก็ชนะฟาวมวยไทยมาหลายคนเนาะ เอานั่นเตะซ้ายติดกันเอาโอ้โหเขาต่อยมาแต่ละบาทพี่น้องเอ้ย ทิ้งทั้งตัวทิ้งทั้งไหล แยกทำไมนักมวย เอากรรมการแยกออกมาแล้วครับเนาะ ก็ต้องระวังตัวนะครับเพราะว่าเรืองนี่เป็นเบอร์หนึ่งของกัมพูชานะครับนะ ไม่ธรรมดาเอา มาต่อยกับไซโยกในยุคปัจจุบันเนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันนะ เพราะว่าปราบยอดมวยอดีตแชมป์ลุมพินีราชดำเนินมาแล้วหลายคนนะ สำหรับเลี่ยงว่าเอาเลี่ยงตีไส้โอ้โห สิวไปข้างปิดเหรอพี่น้องเอ้ย เอา ว่าจังใดตัวกงจักไหมเนาะ ซ้ายอ่างทองนั่นแหละ เว้ยเตะตะอ่างทองได้ยินเสียงไปหอดสุพรรณบุแล้ว อาก็เตะไทยลิทรีน็อกมาแล้วนะครับนะเอากงจักกะลอดจังว่าเอาเตะใส่เอาเขาตีเขาหน้าท้องตีเขาหน้าท้องกันตัวเอาหักลงไปเลยเอาแทงเขาโอ้ โอ้โห โดนเขานะครับนะเนี่ยเข้าหน้าอกเต็มเต็มมาแล้วไว้เสียงดังบึ้มตัว เอากรรมการขึ้นนับซ่าแท้เฮ้อ เอา โอ้ย เอาว่าจังได เฮ้อโอ้โห เอาโดนจริงๆนะครับเนี่ยเข้าตรงลิ้นปี่เต็มๆเลยเอามาแล้วภาพซ่าว่าเป็นยังไงเอาเนี่ย นี่หักเหลี่ยมลงไปนะครับเนี่ยเข้าเนี่ย โอ้โห พี่น้องเอ้ย ตีเขากลางหน้าเอิกกันแล้วกลางแสกนมมาแล้วนั่นเห็นบ่ เว้ย เนี่ย เอาภาพซ่าขึ้นอะไรเท่ๆเอาเนี่ย โอ้โหดีกระดูกไม่หักเนาะครับเนาะเอามาแลกอีกครั้งหนึ่ง ขนาดภาพซ่ายังเร็วอยู่ไหมเนาะนี่ อันนี้คือเหลี่ยมมวยไทยตัว เอาดูดูนวมดูตูดก็ยังไม่ถึงพื้นนะครับนะเขาเรียกว่าลูกตามน้ำ เอาผลปรากฏว่า เรื่อง <laughs> เอาเรื่องชนะฟาวอีกแล้วครับท่าน <laughs> เอา เนาะครับเนาะ เอาสำหรับต่อไปนี้จะขอแนะนำยอดมวยกัมพูชาท่านหนึ่งนะครับพิษสมบัตินักชกจากกำปงสปือกัมพูชาถ้าเป็นที่บ้านเราก็น่าจะเปรียบเทียบกับรถถังจิตเมืองนนท์นะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องฝีมือนะครับแต่หมายถึงชื่อเสียงที่ประเทศกัมพูชาพิษสมบัติในวัย ยี่สิบ ปีเป็นนักชกกัมพูชาชั้นแนวหน้าคนหนึ่งนะครับเขาสามารถเอาชนะน็อกมวยไทยมาแล้วมากมายหลายคนอาวุธที่ถนัดก็คือหมัดและศอกเห็นไหมเนี่ยเขาต่อยมวยไทยนะครับเอลแนน่ะเนี่ย เอา เป็นนักชกที่มีความดุดันนะครับนะและก็เก่งเกินวัยนะในวัย ยี่สิบ ปีเนี่ยเอานี่ก็คือนักชกไทยอีกคนโดนศอกจนแอละแนนั่นแหละเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับนะไม่เหมือนไทยลิทรีนะครับนะ รู้สึกว่าความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยจะเหนือกว่าไทยลิทรีนะคนที่ไปชกกับไซโยกนะเนี่ย ดูพลังกำปั้นสิครับนะเนี่ย ไว้ นี่อีกคนนะครับนักชกชาวไทยอ้าว โดนทุบเอละแน และที่สำคัญเขาเคยเอาชนะตวนเป๋มาแล้วนะครับนะสำหรับต่อไปนี้เป็นการชกแก้มือของตวนเป๋ศิษย์สามพยัคฆ์นะครับท่านกับพิษสมบัติโดยการชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นในรายการคาราบาวแดงบายอนทีวีเมื่อวันที่สามกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน
ตีกันโลดเด้อแต่ว่าบ่ให้ตีไข่หำเอาส่ำนี้ล่ะ
เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับเนาะหลังจากที่ท่านกรรมการได้บอกกติกาแล้วก็โอ้โหพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นการแก้มือนะครับของตวนเป๋ศิษย์สามพยัคฆ์วันทอง หลังจากที่เคยแพ้คะแนนพิษสมบัติไปเมื่อสองเดือนก่อนนะครับตวนเป๋ในวัยสามสิบเจ็ดปีพิษสมบัติยี่สิบปี โอ้พระเจ้า เอาซ้ำรุ่นพ่อกับรุ่นลูกกันละเอาเกิดก่อนสิบเจ็ดปีนะครับเอานั่นนะเห็นไหมเห็นตัว ยกรึงนะ เว้ยเนี่ยงละอ่อไหมเนาะเอาเอาสาวเขมรนี่ก็เป็นกุลสตรีนะครับเนาะ สาวเขมรสาวพม่านี่สวยวันเถาะ เอายกแรกเริ่มขึ้นว่าจังไดตวนเป๋ศิษย์สามพยัคฆ์นะครับหรือตวนเป๋เจนวิทย์ก่อสร้าง ต่อยกับรุ่นลูกคักๆแล้วนะ <laughs> ยี่สิบปีกับสามสิบเจ็ดแม่เนาะเอาเพนบ่รันตีหัวไปบ่ถึงนะตวนเป๋ ก็เป็นมวยไทยอีกคนที่น่าชื่นชมนะครับสำหรับตวนเป๋ สู้จริงเจ็บจริงนั่นแหละ ไม่เอาเปรียบท่านผู้ชมนะเนี่ยวัยเกือบสี่สิบปีแล้วเนี่ยยังโอ้ยยังฟิตปังนั่นแหละ ลองเบิ้งนี่เห็นบ่นั่นนะ เขาเหยียบเขาค้างดังเอานั่นเอานั่นน่ะศอกกลับมันตัว เว้ย ภาษาเด็กเกิดเมื่อวานเนี่ยเอาผิดฟันศอกโอ้ยเจ็บมันถือว่าหันห้ากันเลย เอาฉายาตวนเป๋ก็คือยอดมวยคงกระพันเนาะครับเนาะเว้ยคงกระพันบ่คงกระพันกับสักยันมันเข็มหักไปสิบเล่มพุ่นละ ล่องเบิ่งตี เอาคงกับพันกับจอมขมังเวทนี่ใครจะแตกก่อนกันเอาเห็นว่าเขาตีเข้าเขาหน้าท้องโอ้โห เอาพิษสมบัติจามศอกกันตัวล่องเบิงเตี้ยเอาของจริงของแท้วันเถอะพิษสมบัติคนนี้ สิธรรมดาแต่ว่าเคยแพ้เขามาแล้วไหมเนาะอ๋อนี่ก็แก้มือเนี่ย เนี่ยเห็นว่าเขาเตะเขาดุกสวงเนี่ยเอาเตะใส่ขึ้นบนถือ เอาเตะใส่ขึ้นถือสิวสิว เอา ต้องดูพละกำลังนะครับสำหรับพิษสมบัติเนี่ยมวยกัมพูเจียคนนี้ ไม่มีจุดอ่อนนะครับนะ เอาไม่เหมือนไทยลิทรีนะ แต่กำลังนี่มหาศาลมันเถอะเอาต้านไหวไม่ไหวเนี่ยปักศอกดักคือกันละว่ามา เขามาตีเห็นแล้วเอาแต่เขาเป็นมวยศอกนะครับนะเนี่ยเขาตีเขาข้างกระไตแล้วว่างั้นเอาเขาเตะใส่ตัว ว่าจังได เอานะเขาปักศอกมาโอ้โหจำขึ้นด้วยกันละวะ ปาดตีโทษหันแล้ว เอาเขาตีเขาลำตัวนะครับเนาะ เอาตั้งแต่ต้วนเป๋เอาต้วนเป๋ต้อยขัวไม่โดน เอาผิดยับเอาฮุกซ้าย เอาฮุกซ้ายเอา เขาข้างคือกันเอาจำศอกโอ้โหพี่น้องเอ้ยศอกจำไปแต่ละบาทนี่พี่น้อง หน้าหวัดเสียวจังนะทั้งเข่าทั้งศอก เอานั่นเห็นว่าเขาตีศอกอีกแล้วเอาเอากลายเป็นฝ่ายบุกนะครับเนาะให้คนแก่บุกแล้วตีคอลำโต เมื่อก่อนเนี่ยก็สู้แรงเขาไม่ไหวเนอะนี่เห็นว่าเขาตีเขาลำตัวคือกันแล้ววะ เห็นว่าเขาฟันศอกอีกแล้วโอ้ยโอ้ยศอกเอาศอกอีกแล้วเอาศอกศอกศอกกอดศอกโอ้ยพี่น้องเอ้ยโดนไปสองสามเทียถัดมาล่ะเอาว่าจะได้ต้วนเป๋ เอา เอายอดมวยคงกระพันเนาะครับเนาะเว้ยพวดนะเห็นว่าเขาตีลำตัวน่ะ เบิ่งตะยันเนี่ย เอา เอาโดนนะครับนั่นเข้าไปเนี่ยโดนศอกโดนแย็บแล้วก็โดนหมัดด้วยนะเอาฟันขึ้นด้วยกันแล้วว่ามา มีศอกแต่ผู้เดียวตีเออล็อกมาตีเข้าไหม เอาตีเข้ากระดูกส่วงเบาๆล่องเบิ่งตี เอา กรรมการแยกว่าเอาแยกออกมาเองเนาะครับเนาะเอาเดินเข้าหาว่าจังไดระวังศอกดักเขาเด้อเอาหน่อยเห็นว่าเขาตบขัว เอาพิษสมบัติ ถัดมาล่ามาเอากรรมการอันแยกทำเม็ดส นะ เอาก็เริ่มลุยตั้งแต่ยกต้นๆนะครับนะ เอาเมื่อก่อนก็เหมือนกันนะครับนะเหมือนแบบนี้เลยวันเถาะครั้งแรกเนี่ย เอาแต่ว่าตวนเป๋นี่หมดแรงเพราะแก่กลัววันเถาะเนี่ยเอามดยกที่สอง ยกที่สามตอนตัวเห็นไหมตัวเลี้ยงละออ เพราะว่าตัดยกหนึ่งยกสองโฮมกันเนาะครับเนาะ เอาก็มาดูยกที่สามนะครับนะ พิษสมบัตินี่ไม่หมูนะ แก้วรุมจองนี่สู้ไม่ได้นะถ้าเปรียบเทียบตามฝีมือแล้วเนี่ย เอาว่าจังได เออต้วนเป๋ตีเขาลำตัวว่าเอานั่นเห็นว่าจ้วงมัดนะ เอาแต่เขาไม่มีจุดอ่อนนะครับแกร่งทั้งแผ่นนะเนี่ยเป็นลูกกตัญญูนะครับท่านเนี่ย สำหรับพิษสมบัติเนี่ย เมื่อก่อนก็เป็นเด็กเลี้ยงหมูนะ ในกัมพูชาคนนี้เนี่ย เอา เอาเวียงล่มลงไปนะ แต่สิ่งที่เขาแพ้มวยไทยก็คือหลักเหลี่ยมนี่เห็นว่าเจอศอก แล้วก็เป็นมวยขยันซ้อมนะครับถ้าเป็นบ้านเราก็เหมือนแซมสันกับแรมโบ้นะครับเนี่ย สำหรับพิษสมบัติเนี่ย วันถอดเอาว่าจังไหนต้วนเป๋เจอศอกอีกแล้วเอาแท่งเขาเอาการแก้หมัดกับศอกนี่ก็ต้องใช้เตะเนาะครับเนาะแบนบ่หู เนี่ย ตีศอกมากกับพวนเราเห็นบ้อนโซพลิกลมทวน เอานี่คือยกที่สามเอาตวนเป๋ยังขยับของหาเนาะก็เอาฟันศอกกันตัวเอาศอกสวนกันนะนั่นนะเอาว่าจังไดเขาทัดมาลานะครับนะแต่แต่เราไม่ค่อยเห็นทัดมาลาสำใดเอาตีเขา
เอาแยกทำแรง
เอากรรมการแยกออกมาอีกครั้งหนึ่ง ตวนเป๋ยังเดินเขาหาเส้นเคยเอาโดนเขาซอยข้างกระไต เอาว่าจังไดเตะบ่ แต่ตวนเป๋โอ้ยเอาหงายเงือบอีกแล้ว วิกองเชียร์ก็เชียร์แล้วเนาะไปเอาข้างไปเขาซอยเข้าปัน เห็นว่าถึกศอกดักเอาตวนเป๋ก็ฟันศอกเหมือนกันนะครับ ธรรมดาหรือตวนเป๋ไหมเนาะ
แยกทำไมสรุป
เอากรรมการแยกออกมาเอาตวนเป๋ยังยังเข้าหาเอาเดินเข้าหาแบบทื่อๆเลยนะครับเนาะ
เอาแยกอีกครั้งหนึ่งเม็ดสู้
พนะ เอากรรมการแยกอีกแล้วเอาตีมัดเอาล่องเบิ้งเอากำลังกับคนเฒ่ากับคนหนุ่มนี่ไผสิมัดก้อนกันนั่นแหละ เอาแต่ตวนเป๋นี่ก็ซ้อมมาดีเนาะครับเนี่ยเอาปั้ม เอาแยกบ่
แยกทำแรง
โอ้ยมาให้แยกดูอะไรเถอะ เห็นบ่นะเขาฟันศอกมานั่นเอาเอาไว้จังไรต้นเป๋โอ้ยเอาเขาปักศอกมาน่ากลัวนะครับเราเห็นไหมแทงเขาด้วยนะเอาแทงเขาอีกแล้วเอา เอาเอาเจอศอกอีกแล้วโอ้ยเอาโดนเขาเอาว่ายังไงเอาต่อยเข้าลำตัวเอาฟันศอกคืนเหมือนกันเอาแต่ไม่ถึงนะครับเนาะเอาเนี่ยเขาเร็วกว่านะเนี่ยหนุ่มแน่นเนี่ยเอาเห็นว่าตีเข้าเขากระโน้นดากนะเอา ลูกนี้ก็เป็นลูกหากินของหลักหายนะเอาถ้าหลักหายตีเขาเข้ากระโน้นดากใครนะเตรียมเสียเดิมพันได้เลยวันเถาะเอาว่าจังไดล่ะตีเข้าเขากระโน้นดากว่า เห็นบ่เอละเนี่ยไหมเห็นตัว กรรมการซะเป็นดักตรงดอก เอาแยกออกมาเอานั่นเห็นว่าถือเขาสอยข้างอีกแล้วเออ เอาแต่ดูจะเชื่องช้านะครับเรื่องหมัดเนี่ย เอาผิดฟันศอกหัวอันนั้น เอาพลิกมาตีเข้าตัวเอา เอาเมื่อยกที่สาม แต่ก็ดูเราเนี่ยก็เริ่มอ้าปากขอหวอแล้วนะครับเนาะเห็นว่ายกที่สี่ตัว
ต่อไปสิริ
เอายกที่สี่ว่าเป็นยังไงเนี่ยโดนเขาซอยข้างอีกแล้วต้นยกอ้าว แล้วก็เขาตีเขาก็ผลักอกให้ล้มลงไปนะครับนั่นก็เป็นลูกแก้เขาชนิดหนึ่งนะ เอาจ้วงเขาลำโตเอา เอารู้สึกว่าหนึ่งสองสามเนี่ยเราจะเสียเปรียบนะครับถ้าดูตามสายตาเนี่ยเอาเห็นไหมเขาโยนเขาเข้าดุกจ้วงเนี่ย แต่ก็เสียเปรียบไม่เยอะนะยังมีโอกาสนั่นแล้ว มีหอดโอกาสน็อกคนละเห็นบ่นันตีมัดขวานตัวต้วนเป๋ เขาก็เริ่มถอยเหมือนเดิมแล้วเขาตีเขามากเหมือนกันนะเอานั่นนะเอา ลองเบิ้ง สันบ้านเฮาก็ได้เฮ่แล้ว เห็ดมากก็หายหมดนั่นแหละ ลุงสินี่เขาตีเขาลำตัวเนี่ย เอาเขาต่อยท้องนะครับแต่ เอาแต่มาต่อยท้องของเราเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นนะครับเอาแยกทำ เอากรรมการแยกออกมาอีกครั้งหนึ่งมันเถอะ เอาว่าจังไรต้วนเป๋ดูนี่เอาเห็นว่าเขาสอยข้างอีกแล้ว เอาว่าจังไรผิดเอาฟันศอกโอ้โห เอาแตกแล้วโอ้ยอ้าวเมื่อกี้โดนศอกพี่น้องเอ้ยดูซินี่เอากองเชียร์กัมพูชากรีดกราดกรีดกราดเห็นว่าอีน้อยเต้นด้วยนั่นเออนั่นมากับแม่มันน่ะมันเต้นอยู่ขอบห้านนั่นโอ้โหเดือดแดงจึงคืง เอาคนเลียดอุหลมมาเบิ้งเอาเด้อเดือดเนอะ เอาแน่ เป็นฮอดหมอผลตีกรรมการเดี๋ยวนี้เออ เอามาแล้วสิครับนั่นโอ้โหพี่น้องเอ้ย ก็ย้อนเป็นนางยุดโตะสะเทียนมังหันถือศอกเขา เสียงมาหอดผีไหมเนาะเอาชกต่อได้เนาะครับเอานั่นน่ะเห็นไหมอันตัวเตะกวดพื้นตัว อันนี้ก็คือยกที่สี่นะเอาก็ผ่านมาจากสองนาทีเอาฟันศอกแลกศอกกันแล้วดูเลือดของเราสิครับท่านนะเนี่ยเขาปักศอกเข้ามาอีกแล้วเนี่ยทัดมาลาเนี่ยเห็นไหมเขาสอยดาวเนี่ยเอาเราก็ฟันศอกสวนนะครับนะเอายอดมวยคงกับพันก็เลือดเต็มนานั่นแล้วเอาเห็นว่านั่นล็อกมาเอาหิวปีกว่าตีเขาบ่เอากรรมการแยกเฮ้อ เอาคนกองเชียร์กัมพูชาเต้นโดเต้นโดงอยู่คน ไม่ใช่ฮานกับสินเฮียด้วยนะนั่นนั่นกลมลงเก็บเอาสินด้วยนั่นเอากรรมการเบิ้งแผลว่าเป็นจังได เว้ยเนาะเป็นทั้งกรรมการเป็นทั้งหมอที่นี่ <laughs> เอา อีหลีนี่เป็นหมอนี่พ่อใหญ่นี่เว้ยเศรษฐกิจพอเพียงแล้วจ้างผู้เดียวคุ้มค่า เขาเอิ้นว่ากรรมการหมอเอาว่าจังไดเดี๋ยวนี้ต้วนเป๋ตีเขาลำตัวนั่นอ้าวแต่เขาแกร่งนะครับนะตีเท่าไรก็ไม่ยุบนะ เอาเด็กคนนี้ขยันซ้อมนะครับท่านนะอันนี้เด็กกัมพูเจียเนี่ยพิษสมบัตินั่นนะนั่นนะเห็นบ่ตีศอกเขาข้างกระไตนะเอาเขาก็ดักศอกมาเอาเราตีเข่านะครับเอาว่ายังไงยกที่สี่ลุยอย่างหนักวันเถาะเนี่ยเอาได้เลือดแล้ววันเถาะเนี่ย วิกรรมการเอามือไปทางนามวยไทย <laughs> เห็นว่าตีเขาลำตัวเอาเขาก็ต่อยลำตัวขึ้นเอาเขาก็ดักศอกมานะครับเนาะโอ้โห อายุสามสิบเจ็ดแต่กำลังยังดีเอานั่นเห็นว่าเหมือนยก หน้าแดงจึ้งครึ่งกันแล้วเว้ย เดียดนั่นเดียว เอาพวนนะเห็นว่ายกสุดท้ายแล้ว มีแต่ผู้เดียวไล่กันว่าจะเบ้านั่นแหละ สิเอาเงินพูดเดียวแล้ว ยกผู้เดียวเพิ่งหายก <laughs> เอาว่าจังไดยกสุดท้ายพี่น้องเอ้ยมาแล้วว่ายกสุดท้ายจะเป็นยังไงตัวเอาพิษสมบัติโยนเข่าขัวนั่นเด้อเอานั่นนะ ลองเบิ้ง ถ้าดูตามสายตานะครับเนาะ ดูแบบความเป็นธรรมเนี่ยเราเนี่ยก็เป็นรองเขานะครับนะลูกจะแจ้งเนี่ยโอ้โห เอาแต่เราก็ได้เปรียบตรงที่เป็นมวยเดินนะครับนะเดินออกอาวุธไม่หยุด แต่เขาก็ได้ลูกจะแจ้งนะครับเนาะทั้งศอกทั้งหมัดนั่นนะ เอาตวนเป๋ แต่ตวนเป๋เนี่ยก็ได้ลูกเข่านะครับ ลูกเข่าแล้วก็ลูกอาการ เห็นว่าดักเขาเขาหน้าท้องโอ้โห อ้าว เอาเราถอยแล้วนะครับเนาะยกที่ห้านะ เอาแต่รายการคาราบาวแดงเนี่ยเอาพีแอฟเนี่ยก็บอกนะ ให้กรรมการตัดสินอย่างถูกต้องนะ เออถ้ามวยสูสีเนี่ยต้องออกไทยเท่านั้น <laughs> เอาว่าตั้งแต่คือถอยแล้วบัดนี้ถ้าดูตามสายตาเนี่ยก็ยังเสียเปรียบเขานะครับเนาะ เอาดูแบบเป็นกลางเนี่ย แต่ถ้าตัดสินแบบมวยไทยเนี่ยดูไม่ออก เพราะว่าเหลี่ยมเข่าเหลี่ยมหักล้มเนี่ยจะจะได้คะแนนหรือไหมอันอยู่ประเทศไทยเห็นไหมเบิ้งบ่ออก พอเจ้าของเบิ้งมวยอาวุธเขาเป้าเป็นหลักนั่นเห็นว่าเขาไล่ต้อยแล้วนะนี่ล็อกนี่เขาเรียกว่าเก็บอาวุธ <laughs> เอากรรมการแยกออกมา เอาเดินทำไมต้นเป๋ไหมเนาะเอานั่นเห็นบ่เห็นบ่ตีเขาลำตัวนะเอาแลกเลยวันทอเอานั่นนะ หัวมุดออกนอกเสียก เอาต้วนเป๋โยนเขา เอา เอาเตะเขาหน้าท้องโอ้โหเอาเอาเตะเขาหน้าท้องอ้าวแต่เราก็ได้ลูกจะจะแจ้งแจ้งนะครับนะ ลูกหลักเหลี่ยมแล้วก็ลูกอาการนะ แต่ก็มาเสียตรงแผลแตกเอานั่นนะเห็นว่านี่เมดเลยบ้านเนี่ย ถ้าเป็นยุคประเทศไทยนี่ปิดกล้อง จ่ายเงินยังหนีแต่ถ้าจะเอาแบบสากลเนี่ยยังไม่พอนะครับนั่นเนี่ยเอามาตั้งไหนเอาเตะขอหน้าท้องบ่เอาพิษสมบัติเป็นฝ่ายเดินนะครับเหมือนดูเหมือนจะเป็นรองนะเออ เอายังไงเอา เอาแต่เราก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับนะแต่ก็เสียเยอะวันเถาะ เอาจ้ะกรรมการแยกออกมา เอาช่วงนี้ก็มาถึงช่วงไอ้ ปลายยกหานะครับนะเหลือเคิงหน้าที่เอาเตะไส้เขาดุกสวงเตะไส้เอานั่นเอา แต่ดูอาการกองเชียร์กัมพูชาเงียบนะครับเนาะเออเป็นจังได คือเป็นเจ้าของเบิ้งมวยเศร้าเป็นแล้ว เพราะว่าตามสายตาเราน่าจะเป็นรองเขานะครับนะฮะแต่ดูในสนามเนี่ยเหมือนกับเขาเป็นรองนะครับเนี่ยเนี่ยถ้าไล่ต่อยหมัดเหมือนมวยไทยเนี่ยเนี่ย กองเชียร์ก็นั่งปากโปลกปกหรือไหม เออ นี่ไหม เอาเมิดยกอ้าวเนี่ย เอานักชกกัมพูชาส่วนมากจะนิสัยดีนะครับนะ อ่านิสัยอ่อนน้อมถ่อมตนนะ เอากลับมาแล่ภาพซ่าสิครับเนี่ยนี่เห็นว่าก็ตีของงอนต้อเนี่ยเอาศอกกลับนะ อันนี้ก็คือช่วงยกแรกเอาเนี่ย เขี่ยขาเอาน่ะนะโอ้โห ไปมึงนาใส่เขาให้เขาฟันศอกอะไรเนี่ยเก็บมันถือ เอา เนี่ยก็คือรวบรวมภาพช้านะครับเนาะของสุยกวันเถาะนี่เนี่ย เขาได้ลูกต่อยเข้าลำตัวแล้วก็ลูกสอยคางแล้วก็ลูกศอกเนี่ยเนี่ย ศอกทัดมาล่านี่ไหม โอ้ยสับไปแต่ละบาทพี่น้องเอ้ย ดังปักกลดอะ เอานั่นนะเอาเราก็ศอกคืนนะครับนะ เอาแต่ศอกเออศอกเราไม่ค่อยเข้าเป้าสำใดเนี่ย เอานี่ลูกแตกเนี่ยเอาคนเล็ดอุหลมมาเบิ้งเด้อบัดนี้เดียดเนี่ย เดียดได้ดัวได้ดวงแล้วนะได้ดิดดิดน่ะเห็นว่าถึกศอกทัดมาด้า เอาพ้นการตัดสินเนาะครับเนาะเอา ถ้าดูรูปการแล้วก็โอ้โหเดายากพี่น้องเอ้ย เออเอาแต่เราจะมั่นใจเขาก็มั่นใจเนาะครับเนาะเอา เอาท่านงวดโศกประกาศทำแม่บัดทิน สำหรับผลการชกในครั้งนี้นะครับ พวดนะเห็นไหมอันตัว <laughs> เอาต้วนเป๋สิทธิ์สามพยัคฆ์นะครับหรือเจนวิทย์ก่อสร้างชนะคะแนนทอนตัว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ